มากราบสวัสดี เอฟ ซี นุชโก้ ชาแนลอีกรอบเด้อจ้ามื้อนี้ นุชจะพามาเมืองยกยอยกสะดุ้งเอาปลาซิวแม่ไข่เนาะพี่นวล
จ้า
สวัสดีค่ะคุณยาย
ปลาซิวสดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่นวล
สวัสดีค่ะ
ทางผุ่นทางผุ่นพี่นี้จ้ะพี่นี้ว่าหมองนั้นบ่ค่อยมานจ้า
แต่ว่าหมองนี้มันดีเด้
เพิ่นเลยให้นุชมาถ่ายคลิปตรงพี่นวลค่ะ
นี่ไงนุชนุชเข่าหลายแล้วนุช
โอ้ยพี่น้อง นังแน่ เปิดกล้องก็ได้ตักเลยค่ะ พี่นี่ว่าให้ถ่ายคลิปหมองพี่นวลก่อนหมองพี่นวลหมานป่าจ้ะ
น้องนุชมาดูก็ ตรงมนุษย์มาเบิงอยู่ไก่มนุษย์เห็นอยู่เนาะ
เอาจ่อๆเลยเด้อค่ะอยู่หน้าบ้านจ้ะเนี่ยเห็นบ่ค่ะหน้าบ้านพี่นวลนะคะ
เออ จ้า
อ่ะเข้าไปเมืองใกล้ๆเลยค่ะที่นี่
มื้อเช้านี่ถือกหลายหลายจ้ะมื้อเช้านี่
อืม
นี่มันเริ่มซ่าแล้วมันเริ่มจะนำลงแล้ว
อืมเอาน้ำไหลแห้งบ่แห้งกระดอเนาะ
จ้ะ
เออมันอยากอ่อนแล้วนะอ่อนตูแล้ว
มันก็ถือบาทถือบาทบ่ถือเนาะแต่ว่ามื้อเช้านี่ถือตลอด
โอ้ โอ้
มื้อนี้บ่ได้ไปตลาดก็เลย ฝนตกเนาะตึกสะดุ้งเน้นๆไป
จ้ะ
ราคาเคยได้เงินก็ว่าได้
ฝนตกเขาก็ขายของบ่ค่อยดีเนาะเขาก็
จ้ะ
ถือโอกาสยกสะดุ้งหน้าบ้านเลยค่ะ
ลองเมืองเนาะมันเข้าอยู่บ่อุ้ยมันเข้าอยู่จ้ามันเข้าอ้ยู่
อ่ายก ยกยกยกโอ ยใส่ค่ะ
นี่เลยจ้า อาสายดูตัวใหญ่มากไปตะหมกนอนนุดเนาะ
เนี่ย แมนแมน โอ้ยนั่นไงเอาเลยค่ะคุณยาย
ตัวใหญ่อีหลีเด้ ปลาไข่จ้ะ
ปลาไข่ปลาไข่
ปลามันจะขึ้นมาวางไข่มั้ง เราก็ต้องเอาไปกินเนาะ
อืม แมนค่ะ หาอยู่หากินจ้า
วิถีชาวบ้านจ้ะเนาะ
แมนค่ะอยู่ไซก็เจ้าก็ตึกสะดุมาอีกแล้วพุ่นว่าจ้า
อุ้ยมันขึ้นเขามาอีกแล้ว โอ้ยแต่ว่ามันได้เข่าหลายใจห่อนยก้ก่อน
โอ ย แสดงว่าเฮาแนมเห็นเลยตัวนี้น้ำใส
จ้าน้ำน้ำมันใส
อืม อืม ทางข้างหลังเพิ่นว่า ปลาบ่ขึ้นจ้ามาขึ้นแต่หมองนี้ละเพิ่นว่า
มื้อเช้ามื้อนี้มานี่ดีเด้นู่น
อืม
บ่เคยนั่นก็จนมันเนาะ
ไหลมาจากของปลาแววเนาะแม่นบ่
ที่ว่าขึ้นมาจากทางหนองน้ำเด้
โอ้แมน
ขึ้นมาจากหนองน้ำแต่เขาทงหน้าน่ะ
โอ
มัน้มาฆ่าอยู่หน้าท่อหน้าบ้านพี่มัน
โอ้ยพี่น้องดงดงอีกแล้ว ปาดนั่นเนี่ยค่ะ เอายายตักยาย
ตัวใหญ่ไปตั้งนั่นเนาะไปตะแบงคนกินดีเนาะ
แมน
ไปตะไปหมกกินดีเนาะ
แมนปลาแววกับแบงฮอกคือกันเด้ปลาแววแม่สิทธิ์พี่นวลว่าไปตะแบงคนกินเนาะเพิ่นว่า จะแบ่งจังได้ผู้ใดก็พากันออกมาตึก เต็มหน้าบ้านทุกคนเลยจ้ะเนี่ย หมู่บ้านนี่จะมีคลองหน้าบ้านเด้อค่ะนี่ค่ะ ทุกคนเลยจ้ะ เนี่ย หาอยู่หากินอยู่หน้าบ้านเจ้าของเลยค่ะพี่น้องเนี่ย พูดค่ะเฮียนพี่อั่นพี่นวลจ้ะ
อุ้ย แต่เก่านูดแต่เก่าปลาคอใหญ่เต้นขึ้นนี่ดีดีได้น่ะเดือนกันยาแต่สมัย้เก่าน่ะปลาหลายปลามันเลาะ
โอ เต้นขึ้นถนนทางหน้าบ้านเจ้านี่บ่
นั่นนั่นนั่นตามอ่าง สิบเอ็ด
แม่น
ปลาคอเพิ่นว่าค่ะ
เจ็ดสิบสอง
เอ่อแต่เก่านั่น
มันก็เต้นบ้านนี่ก็ตกพวกตรงนี้แล้ว
แต่แต่โดนน่ะน้ำบุญข้าวสากน่ะมันจะมีปลาคอหลายเนาะมันก็สิบ่ขาบ่กล้าข้ามน่ะลงทอมันจะกระโดดขึ้นหน้าบ้านเก็บไปเทื่อละหลายกิโลอยู่เด้
โอ้ จ้ะ ปาด
แต่แต่ลูกยังน้อยแต่เก่าน่ะ
เพิ่นว่าแม่ค่ะปลาคอเต้นอันขามคลองค่ะคลองหน้าบ้านเนาะค่ะขึ้นมานี่ค่ะ
แต่เก่าน่ะ แต่เก่าปลาข้อหลายแบบนานาเดือนกันยาน่ะมันจะกระโดดแต่ช่วงบุญข้าวสากน่ะมันได้เทื่อละ
อืม
หลายกิโลอยู่เก็บปลาหน้าบ้าน
ยายก็ได้ปนแล้วเนาะยายปนปลาคอน่านได้อยู่จ้ะ
ตัวใหญ่นะคะ
เมื่อยแล้วก็ให้ยายแล้วยกต่อเนาะยาย
อืม
แม่นบ่
แม่นอยู่
<laughs> โอ้อ่อนซอนจ้ะมีคลองหน้าบ้านค่ะ อ่ายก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  โอ้ยพุ่นน่ะพี่น้อง
มื้อเช้านี้จ้ะ
อันนี้ปลาซิวหางแดงเนาะ
แม่นจ้ะ
โอเค อ่าคุณยายยกแล้วค่ะทีนี้
คุณยายก็ถูก
หมานคือเก่าบ่ยาย
จ้ะได้หลายตัวอยู่อันยายตามว่าเป็นเขา
โอ
ยายบอก
้
ได้ว่าตำนานปานใดเด้
<laughs> เป็นภาพที่น่ารักนะคะ
เอาหอยออกมาเลย
เอฟ ซี
ขอบคุณ เอฟ ซี ค่ะที่ดูนะ
<laughs> โอเคค่ะ
คุณแม่มันเข้า
เออ
เนาะ
อ่าคุณยายอันตึกต่อแล้วจ้าพี่น้อง
อายายยองยกดูแป๊บหนึ่งเข้าไหมอู้เข่าอยู่ตัวนั้น
เอายาย เจ้าคือ หมานป่าเทนี่ยาย
โอ้ยายหมานป่าเลยยายไม่ได้
ทางแน่ทางแน่
ยายไม่ได้หาป่ามาหลายไม่โดนละจ้า
แมนบ่โอ้ยทางแน่
บ่ได้ตึกหลายปีแล้ว
พี่นวลอันเพิ่นพักยกก่อนจ้านี่ค่ะนั่งอยู่ข้างๆนี่ละค่ะ <laughs> อ่าลุ้นกับคุณยายด้วยจ้า นี่เด้พี่นวลเอามึงคุณยายในกล่อง ผู้งามคืออย่างเนี่ย
จ้ามันอยู่คุณยายแล้วน่ารักอยู่
มึง อืมนั่นแน่
คุณยายยิ้มเก่ง
เอ๊ะ นั่น
นานได้อยู่เด้อค่ะได้อยู่เด้อ
เอา
โอ้ปลาซิวบ้านเราเนาะนุชเนาะตัวใหญๆ
แมน่ จ้า
จ้า นั่นดีจ้า มาโดนเนาะได้หลายอยู่
นี่ค่ะ อืม
มื้อ
ตัวใหญ่เลยเด้อค่ะนี่ค่ะ
จ้ามื้อเช้าก็ได้หลายคักมื้อเช้านี้
อืม ได้บ่ยายได้บ่ โอ้สองแต้มค่ะท่านผู้ชมเห็นบ่ค่ะ
<laughs> ตัวเล็กก็มีนะคะ
ตัวเล็กปล่อยไปพี่เพิ่นว่าจะเอาตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
ปล่อยอีเนาะปล่อยอบุญซะกันเนาะ
เอ
เอา
มาปล่อย
อแน่
ปล่อยมันรดตัวหน่อยอย่าไปเอามัน
อบุญ
ช่วงนี้คัดไส้ได้จ้าพี่น้อง คัดไส้ปลาซิวจ้า
อัดตัวใหญ่ไปหมกมันยังแม่ไข่
แซ่บ <laughs> จังแซ่บแม่นบ่
ตัวใหญ่
จับน้ำจับน้ำปล่อยน้ำมันจะได้บุญ
อ่าคุณยายจะยกแล้วค่ะท่านผู้ชม
ยาย ยายให้มันเข้าเยอะๆนะคะยาย
ยายเพิ่นเหลียวบ่เห็นป่าได้พี่น้องยกขึ้นเลยได้ค่ะ
ยายลองเบิ่งกันนะยาย
ป้านดก็ยังบ่เห็นค่ะ นานโอ้ปลาซิวปลาซิว
อันรอบนี้เราบ่ต้องคานเขาตากกันแล้วเนาะ
ตักเลยค่ะ จ้าตักเอาโหลดพี่
เขาตากกันหมด
จ้า โอเคค่ะ
จ้า